สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะแคปนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่หารถกระบะแคปใช้งานนะคะ อยากได้เป็นเกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็น TOYOTA REVO เครื่อง 2.4 ตัว J Plus Z Edition นะคะสำหรับคันนี้เป็นปี 2020 นะคะอ่ะเดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันกันค่ะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะคันนี้ใหม่กิ๊กเลย ตัวนี้เขาก็จะเป็นหน้าล็อกโคแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นปี 2020 สีขาวนะคะ เป็นตัวแคปนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ Z Edition นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะคะ นี่ค่ะ ตู้ก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ความสูงของตู้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ความสูงประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพลอยให้ชมภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะคะ ลูกค้าใหม่กิ๊กเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีวิทยุ CD MP3 มีพร้อมเลยนะคะ Airbag นิรภัยคู่หน้านะคะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เลขไมล์ก็อยู่ที่ 27,525 กิโลเมตรนะคะคันนี้ นี่ค่ะ มีกุญแจสำรองให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถกระบะแคปใช้งาน อยากขับสบายๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ เป็น TOYOTA REVO เครื่อง 2.4 ตัว J Plus ตัว Edition นะคะ นี่ค่ะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ 6 ปี 72 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดพลอยได้เพิ่มเติมเลย เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้ลิงก์ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ